เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เดี๋ยวเรามาฟัง case study กันเลย ครอบครัวของกระผม เป็นครอบครัวเกษตรกรรม มีอาชีพทำนา การทำนาในอดีตนั้นใช้ควายไถนา3ตัว มีอยู่ครั้งหนึ่ง โยมพ่อ ใช้หนังสติ๊กยิงไล่อะไรก็ไม่ทราบครับ บังเอิญไปถูกลูกในตาควายตัวหนึ่ง คงจะตาบอดด้วยครับ ในวาระสุดท้ายของควายทั้ง3ตัวนั้น มีอยู่ตัวหนึ่งใน3นั้นมีบาดแผล
ครับ
โยมพ่อเห็นแมลงตอม จึงสงสารควาย เลย เอายาฆ่าแมลง
เออ
โพลิดอนไปทาให้ ส่วนควายอีก2ตัว
ครับ
ก็ช่วยกันเลีย เพราะสงสารเพื่อนควาย ปรากฏว่าทั้ง3ควายตายเรียบ
ตายเรียบ
ปี22โยมพ่อโยมแม่ถูกโกงที่ดิน ที่ซื้อกับญาติด้วยปากเปล่า และแพ้ความ
ครับ
ปัจจุบันก็ถูกรุกที่นารอบด้าน ทุกอย่างมันมีเหตุมีผลทั้งนั้นในชีวิตในสังสารวัฏ
ครับ
โยมพ่อเป็นมัคคทายกวัดลม ทั้งโยมพ่อและโยมแม่ ทำบุญ และชวนชาวบ้านร่วมบุญผ้าป่ากฐิน บวชพระและบุญอื่นๆทุกบุญ ที่มีในวัดลม โยมพ่อโยมแม่ นี่แสดงผู้ส่งตัวเป็นพระเนี่ย
ครับ
เริ่มสร้างบารมีกับ หลวงพ่อคุณครูไม่ใหญ่ตั้งแต่น้องชายเข้าวัด ได้ร่วมบุญผ้าป่ากฐินมาฆบูชาและบุญอื่นๆตามอัตภาพ
ครับ
โดยเฉพาะบุญสร้างองค์พระบนโดมและพระธรรมกายประจำตัว โยมพ่อและโยมแม่สร้างคนละ2 องค์ ปี41โยมพ่อโยมแม่และน้องชาย ออกเดินทางมาร่วมงานหลวงปู่ ครบรอบ114 ปี ด้วยรถปิกอัพ ระหว่างทางก็สวดมนต์ทำวัดเช้าพร้อมกัน ช่วงสุดท้ายที่กล่าวว่า พุทโธเมนาโถ โยมพ่อไม่กล่าวต่อ ได้แต่มีน้ำตาแห่งความปิติ เพราะโยมพ่อบอกว่า หลวงปู่นั่งอยู่บนหน้ารถแล้วเอามือลูบศีรษะของโยมพ่อ
อ๋อ เออ
ท่านเห็นอย่างนั้นนะ ส่วนโยมแม่เห็นพระมีอายุเดินอ้อมจากหน้ารถด้านซ้ายไปทางน้องชายผู้ขับรถ
ครับ
ในขณะที่น้องชายไม่เห็นอะไรนอกจากถนน วันที่15ธันวาคม2541 ตอนค่ำ
ครับ
โยมพ่อรับประทานแป้งข้าวหมัก แล้วรู้สึกปวดท้องจึงไปเข้าห้องน้ำ
ครับ
พอมาก็รู้สึกแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก พี่ๆจึงพาไปโรงพยาบาล ระหว่างทางพี่สาวเห็นโยมพ่อทำปากมุบมิบตลอดทาง
ครับ
แล้วก็สิ้นใจในระหว่างทางนั่นเองด้วยอายุ68ปี กระผมอายุ16ปีป่วยหนักร่างกายเกร็งทั้งตัว โยมยาย ได้บนหัวหมูกับหลวงปู่สุ่ม 2-3 วันจึงหาย
ครับ
หลังจากจบปริญญาทำงานอยู่11ปี
อ๋อ
จึงบวช แต่ก็จำเป็นต้องลาสิกขา แล้วมาบวชใหม่อีกครั้งปัจจุบันได้8 พรรษาแล้วครับสาธุ หลังจากบวชแล้วในปี43ขณะนั่งอยู่ในห้อง จู่ๆก็มีวัตถุ คล้ายลูกปืน
อ๋อ
ของปืนยาว
ครับ
แต่เบา มีผิวเป็นสันคล้ายมะเฟือง
อ๋อ
ตกมาอยู่กลางห้อง โดยที่ไม่มีหน้าต่างประตูเปิด
เออ
กระผมคิดว่าเป็นคุณไสยชนิดหนึ่ง
ครับ
จึงหยิบไปทิ้งในถังขยะโดยมีทิชชู่ ซับเพื่อไม่ให้ถูกเนื้อ เอาทิชชู่จับ
ครับ
ปล่อย ทุกๆคืนก่อนจำวัด กระผมจะหันหน้ากราบไปที่ทิศที่มีพระเจดีย์คือมหาธรรมกายเจดีย์
ครับ
หลวงปู่หลวงพ่อคุณยายแล้วก็กราบไปที่ทิศที่ พระอุปัชฌาย์และคู่สวดอยู่โอสา
สาธุ
กระผมสวดพระปฏิโมกข์ทุกวันเป็นเวลา3 ปี 4 เดือน ตั้งแต่วันเกิดคุณยายอาจารย์4 มกราคม 2544ครับ
สาธุ
สา ธุ ทุกวันไม่ขาดเลยเนี่ย
โอ้
ด้วยความคิดว่าเพื่อจะได้บริสุทธิ์กายวาจาใจ จะได้ทำให้เขาถึงธรรมะได้ง่ายครับ คำถามโยมพ่อตายแล้วมีปรโลกเป็นอย่างไรครับ โยมพ่อสั่งอะไรถึงคนในครอบครัวบ้างไหมครับ ทำไมรับประทานแป้งข้าวหมักแล้วจึงตาย เป็นยาสั่งหรือเปล่าครับ ที่โยมพ่อทำปากมุบมิบก่อนตาย โยมพ่อท่องหรือสวดอะไรครับ นี่คือข้อที่หนึ่ง เอาไปช่วยกันคิดซิเป็นไงมั่ง 2โยมพ่อตาบอดเพราะกรรมที่ยิงไปถูกตาควายใช่ไหมครับ
อ๋อ
ทำไมจึงถูกโกงที่และรุกที่ บุพกรรมเป็นอย่างไรครับ
ครับ
3. กรรมที่พ่อทายาโพลิดอนทำให้ควายตายจะส่งผลอย่างไรครับ บุพกรรมของควายทั้ง3ตัวเป็นอย่างไรบ้างครับ
อ๋อ
อยากรู้ไปถึงควายเลยนะ
ครับ
ทำไมต้องมาเป็นควายรับใช้โยมพ่อ ควายทั้ง3ตัวตายแล้วไปไหนครับ ถ้าองค์พระให้จะพ้นจากความเป็นสัตว์เดรัจฉานมาเป็นมนุษย์ไหมครับ กับผมและน้องชายตาบอดสีเพราะกรรมอะไรครับ คนทั่วโลกที่ตาบอดสีจะมีสาเหตุเดียวกันหรือเปล่าครับ 5. ทำไมกับผมจึงถูกให้ลาสิกขาในการบวชครั้งแรก เคยทำบุพกรรมเป็นอย่างไรครับ และชาติต่อๆไปจะเป็นเช่นนี้อีกไหมครับ จะแก้อย่างไรครับ 6. วัตถุที่ตกกลางห้องเป็นสิ่งดีหรือไม่ดี ถ้าถูกต้องแล้วจะมีผลอย่างไรใครส่งมาครับ 7. การสวดพระปฏิโมกข์ทุกวันน่ะถ้ามรณภาพแล้วจะได้เป็นสมณะเทวบุตรไหมครับ 8. น้องชายเคยตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์อยู่10 ปี
ครับ
แต่ก็ต้องไปมีครอบครัวมีบุตรแล้ว พอมีบุตรแล้วก็คิดได้ขณะนี้รักษาศีล8ทั้งสองคน กับภรรยาก็ดีใช้ได้ ทำอย่างไรจะตัดวงจรที่ไปมีครอบครัวในชาติต่อไปได้ และจะได้บวชตลอดชีวิตไหมครับ 9. ลูกชายของน้องสาวเป็นคน ลิ้นไก่สั้น ไม่น่าจะเกี่ยวกันเลยนะ
ครับ
เป็นคน ลิ้นไก่สั้น คือคนกับไก่มาอยู่ร่วมกัน พูดไม่ค่อยชัด เกิดมาแล้ว หู ไม่มีใบหู ฟังก็ไม่ค่อยได้ยิน เป็นเพราะกรรมอะไรครับ ข้อสุดท้ายคือ10กับผมและน้องชายเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรครับ
อ๋อ
เอาเรามาฝันในฝันกันดีกว่า
ครับ
โยมพ่อ ตายแบบหลับและตื่นขึ้น ที่ชั้น จตุมหาราชิกา
อ๋อ
เป็นเทวดา สายยักษ์ แต่เป็นยักษ์ชั้นสูง ไม่มีเขี้ยวยกเว้นเวลาโกรธ มีวิมานเป็นทองหลังปานกลางบริวารพอประมาณ ด้วยบุญที่ทำนุบำรุงพุทธศาสนา แต่ก็มีแบบ ปน แบบชาวชนบทนั่นแหละ
ครับ
ท่านไม่ได้โดนยาสั่ง ชาวชนบทคือ อาสัตว์มา
ครับ
หาโปรตีนฟรีอะไรเนี่ยนี่อยู่ใน
ครับ ครับ
เอามาฆ่ากินอะไรต่างๆพวกนั้น หรือฉีดยา อะไรประเภทอย่างนี้
ครับ
ไล่แมลง
ครับ
ถ้าไม่ได้โดนยาสั่ง แต่ตายเพราะหมดอายุไข ที่ท่านทำปากขมุบขมิบก็เพราะท่านพยายามจะสวดมนต์ แต่ก็ไม่รู้ว่าตัวจะตายหรอกนะ พออาการรู้สึกไม่ค่อยดีท่านก็จะสวดมนต์แต่ก็ไม่คิดว่าจะตาย เพราะฉะนั้นใครมีอาการอย่างนี้ให้รีบมุบมิบแล้วเนี่ย วอร์มก่อนตอนดีๆเนี่ย
เกิดแล้ว
มารู้ตัวอีกทีก็ตื่นกลางวิมานทองแล้ว มุบมิบได้ไม่กี่ทีอ้าว
ครับ
พอหาวหนึ่งทีก็ตื่น
กลายวิมาน
กลางวิมานทองไปแล้ว ได้รับบุญที่โลทิศไปให้จึงทำให้ท่านมีสภาพที่ดีขึ้นทั้งทิพยสมบัติ และรัศมีกายจ้า
ครับ
โยมพ่อตาบอดเพราะ กรรมในอดีตเป็นหลัก และปัจจุบันเสริม เรื่องมีอยู่ว่า ในอดีตเนี่ย พ่อเคยเป็นนายพรานที่ยิงธนูที่แม่นยำมาก
โอ้
แม่นมาก
โอ้
วันหนึ่ง ก็พนันกับเพื่อนในพรานด้วยกันว่า ใคร จะยิงถูกลูกในตากวางได้
อ๋อ
เพราะไอ้ยิงถูกตัวใครๆก็ยิงได้
อ๋อ
ถ้าใครยิงถูกในตากวางได้ถือว่าชนะและถือว่าเก่ง เก่งกว่าการยิงสัตว์ทั้งตัว
ครับ
ก็ท้าพนันกัน
โอ้
ตัวมันใหญ่ใครๆยิงเอาลูกในตาดีกว่า
โอ้
ปรากฏว่าในชาตินั้นโยมพ่อ ชนะยิงถูกในตากวางได้ ชนะชาตินั้น ด้วยกรรมนี้เป็นหลักบวกกับกรรมปัจจุบันที่ยิง ควายตาบอดด้วยหนังสติ๊กโดยไม่เจตนาเป็นเครื่องเสริม
ครับ
ที่ถูกโกงที่ดินและลุกที่เพราะ ในสมัยที่เป็นนายพราน ได้ทำการถากถางที่ ทำมาหากิน
ครับ
เกษตรกรรมตนเอง ได้ทำการบุกรุกที่ของเพื่อนบ้าน
อ๋อ
โดยเจตนา
ครับ
ทำให้เพื่อนบ้านเนี่ยเดือดร้อน
อ๋อ
กรรมนี้จึงทำให้มาเจอบ้างในปัจจุบันในชาตินี้จ้ะเห็นไหม
ครับ
มันก็จะเป็นเหตุเป็นผลกันประกอบเหตุกันมาเจอผลอย่างนี้
ครับ
กรรมที่พ่อยาฆ่าแมลงทาแผลควายเพื่อไล่แมลง และเป็นเหตุให้ควายอีก2ตัวมาเลีย
ครับ
เลยตายทั้ง3ตัว ก็จะมีวิบากคล้ายกันคือ จะตายแบบกินอาหารเป็นพิษ
อ๋อ
แบบไม่มีใครเจตนาฆ่า
ครับ
ตาย เหตุที่ควาย3ตัวตายเพราะ อดีตเคยเป็นมนุษย์
ครับ
เกิดในสังคมเกษตรกรรม ในครอบครัวเดียวกัน แต่ไม่นิสัยโลภ อยากขยายที่นาตัวเอง
ครับ
แต่ก็ไปติดที่นาเพื่อนบ้าน
อ๋อ
ทั้งสามคนยังแอบไปวางยาเบื่อควายเพื่อนบ้านตาย
อ๋อ
เมื่อละโลกแล้วก็ไปตกนรกพอพ้นจากนรกเสร็จกันก็ทำมาเกิดเป็นควายแล้วก็ตายคล้ายๆกันจ้ะ ตายจากควายแล้วก็ไปเกิดเป็นควายอีกกันแหละ เพราะยังไม่หมดกรรม
ครับ
มันจะ
โอ้
เราคงเคยได้ยินว่าใช้ทีเดียว500 ชาติบ้างอะไรต่างๆตอนนี้ยังไม่หมดกรรม อุทิศบุญไปให้ก็ยังไม่ได้รับเพราะยังเป็นควายอยู่
ครับ
บุญนั้นคนทำก็ได้บุญ กับบุญอีกส่วนหนึ่งไปรอที่ยมโลก
ครับ
เผื่อว่าควายมันไปอยู่ตรงนั้นจะได้เจอ ลูกและน้องชายตาบอดสีเพราะ กรรมในอดีตคือ โกหกเพื่อตบตา เรื่องมีอยู่ว่า ลูกสองคนเคยเกิดเป็นพี่น้องกัน ในชาตินั้นได้เป็นพ่อค้าชอบย้อมแมวขาย นี่อุปมาเนี่ยไม่จะจับแมวมาย้อม
ครับ
คือ มักจะเอาของไม่ดีแล้วก็ไปตบแต่งนิดหน่อยเพื่อให้ดูดีแล้วไปบอกขายว่าเป็นของดีเป็นราคาแพงแพงมาก
อ๋อ
มาจากแหล่งนู้นแหล่งนี้ที่อะไรไปตบตาเขาเนี่ย เพื่อตบตาคนซื้อ
ครับ
หลอกลวงเขาเนี่ยแหละ ชาวโลกที่ตาบอดสีก็มีกรรมคล้ายๆทำนองนี้แหละ คือโกหก ตบตาเป็นหลักจ้ะ แต่ต่างสถานภาพกัน ต่างสถานการณ์กัน ลูกก็เคยเป็นทหารพระราชาในอดีต องค์ที่ออกบวช แต่เป็นคนเจ้าชู้ และชอบกลั่นแกล้งลูกน้องให้ออกจากราชการ กรรมนี้จึงบันดาลให้มีเหตุให้ต้องลาสิกขาไปครั้งแรก ชาตินี้ให้ตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์ในบริสุทธิ์ก็จะพ้นวิบากกรรมนี้จ้ะ วัตถุที่ตกลงกลางห้องคล้ายๆลูกกระสุนปืนยาว มีกลีบคล้ายมะเฟือง เป็นคุณไสยหรือของที่เขาปล่อยมา แบบคนร้อนวิชา และทำตามหลักวิชาของเขาไม่ปล่อยไอ้ของนั้นมันก็เข้าตัว แล้วก็จะร้อนรนแต่ก็ไม่ได้มีเจตนามุ่งมาที่ตัวลูก แล้วแต่ว่าใครมีกรรมทางนี้ของนี้ก็จะไปเข้าตัวคนนั้น แต่ลูกไม่มีกรรมทางนี้ของนี้ก็เลยไม่เข้าตัว เลยหมดโอกาสได้เรียนรู้ ศึกษาว่าเวลาของเข้าแล้วมันเป็นอย่างไร การสวดพระปฏิโมกข์ทุกวันไม่ขาดเลยเพียงอย่างเดียว เมื่อมรณภาพแล้วยังไม่อาจที่จะเป็นสมณะเทวบุตรได้
อ๋อ
ต้องได้วิชาธรรมกายและต้องบวชให้ได้ทุกๆกาย มีกี่กายกี่กายก็บวชให้ได้หมด แล้วก็ต้องมีท่าทำพิเศษ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตาม ก็ให้สวดไปให้ได้ทุกวันก็จะทำให้ มีบุญ ได้เข้าถึงวิชาธรรมกายได้ สักวันหนึ่งเมื่อบารมีแก่กล้านะข้าวก็จะเป็นได้จ้า
ครับ
ก็มีเชื้อสายกันทั้งนั้นแหละ น้องชายก็ต้องเลี้ยงลูกให้โตเสียก่อน แล้วค่อยมาบวชในภายหลัง แต่ตอนนี้รักษาพรหมจรรย์ไว้ทั้งสองคนด้วยความสมัครใจก็ถือว่า เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะลูกนะ และก็เริ่มจะมีผังแห่งพรหมจรรย์เกิดขึ้นแล้ว เหมือนปิปผลิมานพกับนางภัททกาปิลานี สองสามีภรรยาในนาม
ครับ
อยู่ด้วยกันแล้วก็ขั้น ด้วยดอกไม้
ครับ
สดๆอธิษฐานจิตว่า ถ้าใจบริสุทธิ์ก็ขอให้ดอกไม้นี้สดตลอดทั้งคืน
ครับ
ไปลองทำกันดูนะ กลัวจะเหี่ยวทุกที <laughs> มีกี่ชั่วโมงเพราะอากาศมันร้อนไม่ใช่อะไร
อย่างนั้น ครับอากาศร้อนครับ
พวกนี้นี่ หัวหน้าฉันนี่เอ๊ยยังไง <laughs> ให้อดทนทำต่อไป ก็จะตัดวงจรการครองเรือนได้จ้ะ ลูกชายของน้องสาวมีกรรมในอดีตคือ แต่เดิมนานมาแล้วเป็นพราหมณ์
อ๋อ
ลูกชายของน้องสาวคนนี้นะ
ครับ
เป็นผู้ดูแลวิหารดูแลเทวาลัย ซึ่ง ต้องมีการสวดและเรียนพระเวทถ่ายทอดระหว่างพราหมณ์ต่อพราหมณ์ด้วยกันเท่านั้นโอลี่ ในเทวาลัยนั้น มักจะมีคนเอาของมาเซ่นไหว้ เทพเจ้า
ครับ
เสมอเสมอ ฟังตามไม่ทันนะจ๊ะและในเทวาลัยนั้นก็มีคนกินเดน อาศัยอยู่ด้วย
กินดี
คือกินของที่เหลือจากการเซ่นน่ะ
ครับ ครับ
พอเซ่นเสร็จแล้วพวกพราหมณ์ก็จะไปกินเหลืออะไรก็ตัว
ครับ
วันหนึ่งคนกินเดนเนี่ย ที่กินอาหารที่เหลือๆเนี่ย
ครับ
ได้มาแอบฟังการถ่ายทอดพระเวท ซึ่งเป็นการถ่ายทอดเป็นความลับระหว่างพราหมณ์ต่อพราหมณ์ด้วยกัน
ครับโอ้
ดังนั้นเมื่อพราหมณ์ทราบก็ช่วยกันจับตัว
ครับ
แล้วก็มัดตัว แล้วก็นำมาตัดหู และตัดลิ้น เพื่อตัดหูเพื่อไม่ให้ได้ยินพระเวท ตัดลิ้นเพื่อไม่ให้สวดสาธยายได้ ผู้ที่กระทำการในครั้งนี้ก็คือลูกชายของน้องสาวนั่นแหละ เศษกรรมนี้ตามมาทันจึงทำให้ไม่มีใบหูและลิ้นไก่สั้น พูดจาไม่ชัดจ้ะ ลูกและน้องชายก็เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาเรื่อยๆแล้วจ้ะ โดยเฉพาะชาติใกล้ๆก็ได้เป็นทหารของพระราชา ทั้งคู่นะ และภายหลัง เมื่อพระราชาออกบวชแล้วเนี่ย ตัวก็ยังไม่ได้บวช ไปเบียดซะก่อน พอเบื่อ
ครับ
ก็ออกบวช
อ๋อ
ตามพระราชาในภายหลัง
ครับ
บวชจนตลอดชีวิตเลย
โอสาธุ
นี่ก็เป็นเคสสตี้สั้นๆ10 ข้อจ้ะ เรามาดูภาพกัน พ่อของลูกตายแบบหลับแล้วตื่นขึ้นกลางวิมานที่สวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา เป็นเทวดาสายยักษ์ แป้งข้าวหมัก ไม่ได้เป็นยาสั่ง พ่อตายเพราะหมดอายุไข
ครับ
พ่อทำปากขมุบขมิบการตายเพราะกำลังสวดมนต์ ด้วยความคุ้น
ครับ
ขนาดเราแกล้งท่องได้เห็นไหมสมาหลังสมาหลังสมาหลัง
ครับ
แก้ว
ครับ
อะไรได้เขาบอกอย่าให้ว่าวหลาย
ครับ พูดบ่อยหลายนะ
อย่าให้พูดบ่อยหลาย
ครับ
อย่าให้พูดบ่อยหลาย
ครับ
โยมพ่อตาบอดเพราะกรรมในปัจจุบัน ที่เป็นจริงตาควายและมีกรรมในอดีตเป็นพื้นฐานคือเป็นหลักปัจจุบันเสริม เรื่องมีอยู่ว่า พ่อเคยเกิดในหมู่บ้านชนบทชายป่า ทำอาชีพเป็นนายพรานล่าสัตว์ มีความสามารถในการยิงธนูที่แม่นมาก ได้แข่ง กับเพื่อนโดยท้าทายว่า ยิงถูกตัวน่ะมันไม่ยาก แต่ยิงถูกตาที่ยากกว่า แล้วก็ท้าพนันกัน
ครับ
พ่อก็ลูก ในชาตินั้น ยิงธนูไปถูกตากวาง จึงชนะพนันกับเพื่อน กรรมนั้นจึงติดมาทำให้กรรมปัจจุบันส่งผลได้เร็วขึ้น
ครับ
ส่วนพ่อที่ ถูกโกงที่ และลุกที่ดิน เป็นเพราะกรรมในชาติเดียวกันนั่นเอง
ครับ
ในชาติเป็นนายพราน
ครับ
นอกจากล่าสัตว์แล้วก็ยังทำไร่ไถนาแล้วก็แกล้งไป รุกที่เพื่อนบ้าน
โอ้
กรรมที่พ่อทายาโพลิดอนทำให้ควายตาย
ครับ
จึงส่งผลให้พ่อ ตายในชาตินี้ คือ เมื่อหมดอายุไข จึงทานอาหารที่เป็นพิษเข้าไป
ครับ
ควายทั้งสามตัวในอดีตเกิดเป็นคนในสังคมเกษตรกรรมในครอบครัวเดียวกัน
ครับ
เกิดความโลภอยากจะขยายพื้นที่นาของตนแต่ไปติดที่เพื่อนบ้าน จึงหาวิธีให้เขาทำนาไม่ได้
ครับ
โดยไปวางยาเบื่อควายบ้านนั้นจนควายตายหมดทุกตัว จะต้องไปเกิดเป็นควายหลายชาติยังไม่สามารถรับบุญที่ลูกทำบุญอุทิศไปให้ได้จ้า
ครับ
ที่ลูกและน้องชายตาบอดสีเพราะกรรมในอดีตชาติ เป็นพี่น้องกัน เป็นพ่อค้าขาย ขายของ
ครับ
มีนิสัยชอบย้อมแมวขาย เอาของเก่ามาตกแต่งให้ดีแล้วก็ไปหลอกคนอื่น ที่มาซื้อว่าเป็นของดี
ครับ
คนทั่วโลกที่ตาบอดสีก็มีกรรมในทำนองคล้ายๆอย่างนี้แหละ
ครับ
ที่ลูกถูกเวลาสิกขาในการบวชครั้งแรกเพราะกรรมในอดีตชาติ เคยเกิดเป็นทหารมีนิสัยเจ้าชู้ ไม่เจ้าชู้เนี่ย มันก็ติดข้ามชาติมานะ
ครับ
และเคยกลั่นแกล้งลูกน้องให้ลาออกไปจากทหาร
เออ
เจ้าชู้จะทำให้ดูกิริยาการ มันคลุมเครือ แต่จริงๆก็ไม่ได้ เป็นอย่างนั้นแต่ว่ามีโอกาสทำให้คนเข้าใจผิดได้
เออ
เพราะนั้นเนี่ย <laughs> วิธีดีที่สุดจะไปคลุมเครือ
ครับ
จะเป็นม้ากับม้าจะเป็นลากับลาจะไปเป็นลอ
ครับ
ม้าก็ไม่ใช่ลาก็ไม่ใช่ แต่นี่ท่านไม่ได้เป็นนะ
ครับ
คือดูคล้ายๆเพราะวิบากกรรม
ครับ
เจ้าชู้ กับที่กลั่นแกล้งให้ลูกน้องพ้นจากราชการ เข้าใจป่ะจ๊ะ
เข้าใจครับ
วัตถุที่ตกกลางห้องเป็นของที่เขาปล่อยมา เพราะพวกที่เรียนวิชานี้ร้อนวิชา
โอ้
แต่ไม่ได้ปล่อยมาเจาะจงใคร
ครับ
เนื่องจากลูกไม่มีกรรม ของจึงไม่เข้าตัวลูก
อืม
การสวดพระปาฏิโมกข์ทุกวันเป็นบุญที่จะทำให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในได้ มันต้องสวดย้อนหน้าย้อนหลังได้ดิ
เออ
อิติปิโสหน้าหลังก็ยังได้เลย
เออ
ย้อนหน้าย้อนหลัง
ครับ
ปาฏิโมกข์มันสวด พุทธ จากหน้าไปหลังจากหลังย้อนมาข้างหน้าได้อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าสวดพระปาฏิโมกข์ได้ แต่ถ้าปรารถนาจะเป็นสมณเทวบุตรต้องเข้าถึงวิชาธรรมกาย มีท่าทำพิเศษและบวชไปทุกกาย
ครับ
บวชทุกกายเลย แค่บวชกายเดียวมันยังไม่ค่อยอยากจะบวช
ครับ
บวช ทั้งนอกข้างในก็บวชยาก
ครับ
แต่ถ้าบวชทุกกายนี่
อ๋อ ครับ
ไม่ธรรมดา ถ้าพูดรายละเอียดเดี๋ยวก็จะมาอัด ครูไม่ใหญ่อีกมันอย่าไปฟังเลย หากน้องชายจะตัดวงจรในการมีครอบครัวต้องรักษาศีลแปด
ครับ
เลี้ยงดูลูกให้โต จนกว่าจะรับผิดชอบตนเองได้ แล้วก็ ตอนท้ายก็ให้กลับเข้ามาบวชใหม่
ครับ
ตายในผ้าเหลือง
ครับ
ลูกชายของน้องสาวเป็นคนลิ้นไก่สั้นพูดไม่ค่อยชัด เกิดมาไม่มีใบหู ฟังไม่ค่อยได้ยินเพราะกรรมในชาติที่เกิดเป็นพราหมณ์
ครับ
ธรรมดาของพราหมณ์ต้องมีการถ่ายทอดพระเวทสวดสาธยาย มนต์เฉพาะในหมู่พราหมณ์เท่านั้น
ครับ
คือถือวรรณะไงล่ะ
ครับ
ถือวรรณะข้ามวรรณะไม่ได้ ถือเป็นของสูง
ครับ
ในเทวาลัยนั้นมีคนกินเดนคือคนที่มาขอเศษอาหารเครื่องเส้นไหว้เทพเจ้า
ครับ
เพื่อเลี้ยงชีวิตตน คนกินเดนมักจะไม่แอบฟังพราหมณ์สาธยายมนต์
อ๋อ
เพื่อจะได้มนต์เด็ดๆวันหนึ่งพราหมณ์จับได้จึงช่วยกันมัด
ครับ
และจับตัดหู
เออ
ตัดลิ้น เพื่อไม่ให้ไม่แอบฟังและไม่สามารถที่จะท่องมนต์ได้
เฮ้ย
โอ้ อมิตภะ
เออ
นี่เป็นภาพสมมุติเอาเนอะ
ครับ
พราหมณ์ที่ทำการตัดหูตัดลิ้นก็คือลูกชายของน้องสาวลูกนั่นเองแหละ
อ๋อ
ลูกของน้องชายเคยเป็นทหารพระราชา องค์ที่ออกบวชเนี่ย
ครับ
แล้วก็ออกบวชสร้างบารมี ชาตินั้นบวชตลอดชีวิต
ครับ
ชาตินี้อย่าประมาทอย่าให้พลาดจากหมู่คณะสร้างบารมีทุกอย่างให้เต็มที่ แล้วอธิษฐานจิตให้กลับไปอยู่ดุสิตบุรีวงบุญพิเศษด้วยกันจ้า นี่ก็เป็นเรื่องราวของเคสสตี้สั้นๆสำหรับคืนนี้นะจ๊ะ